สวัสดีค่ะ กัน Life in Denmark นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านนะคะ วันนี้พี่กันจะพามาห้องสมุดนะคะ ของเมืองวิบอร์ดนะคะ ห้องสมุดอยู่ข้างหลังนะคะ ผ่านทุกวันค่ะ เพราะว่าเดินจากบ้านมาเนี่ยแป๊บเดียวเองนะคะ แต่ไม่เคยเข้าไปข้างในนะคะ วันนี้ก็เลยนัดกับลูกสาวนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามีหนังสืออะไรบ้างนะคะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ จะมีประตู2ชั้นนะคะ ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายรูปได้หรือเปล่าเนาะ อันนี้ดูภาพรวมก่อนนะ ห้องสมุดเขากว้างอยู่นะคะเนี่ย เห็นไหมคะทุกคน มีมุมให้ต่อจิ๊กซอว์ด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีหลายมุมนะคะ เขาก็จัดมุมน่ารักดีนะ ชั้น2นะคะ ทางขึ้นนะคะ นี่ค่ะ หนังสือเยอะอยู่ค่ะ หลายชั้นนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีหนังสืออะไรให้เรายืมบ้างนะคะ ค่ะ นางมาแล้วค่ะ ยิ้มแก้มแตกมาแล้วค่ะ อันนั้นจะเป็นจุดยืมหนังสือนะคะ บอกว่าต้องไปโซนเด็กนะคะ โซนเด็กจะไปทางนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูโซนเด็กกันก่อนนะ ขึ้นไปทางนี้นะคะ ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาจะมายืมหนังสือนะ เขาก็จะมีทำบัตรสมาชิกนะคะ แล้วเขาก็ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ยืมเลยค่ะ เด็กเยอะเลยนะคะ มุมเด็กจริงๆนะคะ ฝึกให้เด็กรักการอ่านนะคะทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นมีคอมพิวเตอร์เลยค่ะ จัดมุมได้กว้างขวางดีนะคะ แต่ว่าถ้ามุมเด็กเขาก็จะส่งเสียงดังนิดนึงนะคะ เจียวจ้าวเจียวจ้าว คนก็มานั่งอ่านหนังสือให้ลูกฟังนะคะ ออกัสไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะทุกคน ห้องสมุดเขาใหญ่ดีนะ กัสได้อะไรอะลูก โอ้ยมีเครื่องเล่นนี้ด้วยมาเล่นตรงนี้กันก่อนไหม นี่ค่ะทุกคน <laughs> เล่นไงวะ มามุมนี้เพราะว่าบอกว่ามีหนังสือภาษาอังกฤษที่เคยอ่านอยู่นะคะ ก็เลยจะมายืมอีกนะคะ อาจจะคนละเล่มนะคะ นี่นะคะ วันนี้มามุมเด็กจ้า กว้างขวางมากเลยค่ะ นะคะ นอนอ่านสบายใจเลยค่ะ นี่นะคะ จะมายืมซีดีไปนะคะ ซีดีไปเปิดดูนะทุกคน เป็นการ์ตูนใช่ไหมคะลูก ดูนะคะ เป็นทุกอย่างค่ะ เรียบร้อยเหรอคะลูก เรียบร้อยนะคะทุกคน ง่ายมากนะคะ ต้องมาคืนวันที่26โอเค แหมแค่2เรื่องดูแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว วันเดียวก็จบแล้วลูก อันนี้คือโซนคืนหนังสือนะคะ ถ้าเราแบบว่า ครบกำหนดวันคืนหรืออยากจะมาคืนก่อนก็มาคืนตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่รถเข็นไว้นะคะ คืนก็ง่ายๆนะคะ กดแล้วก็เอาวางไว้ก็เหมือนสแกนนะคะ มีมุมให้อ่านหนังสือทุกจุดนะคะ แล้วแต่เราอยากจะไปอ่านมุมไหนนะ สงบสงบเนี้ยค่ะ อันนี้ก็ที่พี่กันเดินมาเมื่อกี้นะคะ หนังสือเยอะอยู่นะคะ ทุกคน แต่เราไม่รู้ว่า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เขาก็จะมีบอกเหมือนบ้านเราอะเนาะกอไก่อะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นโฮ เป็นโคนะคะ เป็นแอล เป็นพิ นะคะ ช่องเขา แต่ออกัสคุณครูเขาพามาที่นี่บ่อยไงคะ นางก็จะรู้นะ ว่ามีหนังสืออะไรบ้าง แต่ไม่มีภาษาไทยไหมออกัส
มีแต่พจนานุกรม
ไหนตรงไหนอยู่ตรงไหน เห็นไหมนางยังรู้เลยนะคะว่า หนังสือไทยมีแต่พจนานุกรมจ้า กว้างอยู่ค่ะ กว้างมากเลยอะ แต่ว่าไม่ค่อยสงบนะ เสียงคึกคักคึกคัก เสียงผู้เสียงคนเนาะ กว้างค่ะ กว้าง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมชั้น2นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง จะไม่ได้ให้ดูหนังสือนะ เพราะดูก็คงไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันเป็นภาษาเดนมาร์ก พี่กันก็ไม่รู้เลยค่ะ แต่ว่าหนังสือเขาเยอะ เห็นไหม เด็กเขาจะรู้ทุกที่ทุกเนี่ย ไหนออกมาดูสิคะลูกเป็นยังไงพจนานุกรม โอ้ยเล่มเล็กกระลิติ๋ว
ไม่มีสามสี่
ไหนไหนเอามาดูหน้าปกหน่อยดิ นั่นนะคะทุกคนดีใจมาเจอภาษาไทย อ๋อ อันไหนอีกคะ อ๋อ นี่ค่ะ
ก็มีแค่ สามสี่นะ
อ๋อ มี 3-4 เล่ม แค่นี้เองนะคะ แล้วหนูทำไมตาดีจังลูก ตาดีมากเลย รู้ว่ามีภาษาไทย ถ้าคุณแม่มาคุณแม่คงไม่เจอนะคะ ไม่เห็นนะ เด็กมันจะรู้ทุกอย่างนะ เดี๋ยวพาขึ้นไปชั้น2กันนะคะทุกคน ว่าเขาจะมีอะไร คือชั้น2นะคะ กว้างมากเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีเขาก็จะเป็นห้องเป็นอะไรของเขานะคะ อันนี้ให้ดูหมุนรอบตัวเองเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ มีมุมให้อ่านหนังสือ มี ทีวีให้ดูด้วยค่ะ คืออะไรคะ เพลง เพลงยังไงอ่ะ
มีแผ่นเสียงไปฟัง
เพลงธรรมดาเหรอคะ ไปฟังของฟ้าให้หมดเถอะ เต็มอยู่ <laughs> ฟ้านี่โอ้โห แผ่นเขาซื้อไว้เยอะมากเลยค่ะ เป็นกล่อง สองกล่องอะสะสมมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ เป็นคนที่ชอบ ฟังเพลงนะ แต่ว่าเขาร้องเพลงไม่เป็นนะคะ นี่ค่ะ กว้างมากเลย นะคะ ดูไม่ใช่โทรศัพท์ตกลงไปนะคะ เศร้าเลยนะ โน้ตเพลงเหรอ แล้วหนูจะไปเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ มันมีชั้นนี้มันเป็นเหมือนดนตรีกับศิลปะ
อ๋อ โอเคค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมหนังสือพิมพ์นะคะ หนุนยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นที่นั่งนะคะ นั่งอ่านหนังสือนะ ต่อจิ๊กซอว์กันค่ะ สาวน้อยมาต่อจิ๊กซอว์ค่ะ ต่อได้ไหมคะ ออกัสบอกว่ามาทีไรก็มีคนมาต่อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยกด กระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่กันนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย